สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรามาสำรวจป่านี้ค่ะ ป่านี้เราเก็บ2ปีดกอีก5ปีไม่ดกนะคะ แต่มาปีนี้ค่ะ ดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะ แต่ว่าเขายังเล็กอยู่ค่ะ ยังไม่โตเท่าไหร่เลยนะคะ เราบอกไม่ได้นะคะว่า ป่าไหนจะดก ป่าไหนจะมีเยอะ มันบอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องสำรวจทุกปีทุกป่าเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่สุกก็มีนะคะ ป่าตรงนี้เป็นป่าซั่วค่ะ ป่าซั่ว ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมคะ ติดกับทะเลสาบนะคะ ถ้าเป็นป่าซัวมันจะสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ก็จะทำให้บลูเบอร์รี่ดกนะคะ เราไปสำรวจด้านหน้ากันเลยค่ะ มาฝั่งนี้พอได้อยู่นะคะ ป่านี้อ้อเคยเก็บครึ่งวันได้5ถังค่ะ พอตกประมาณบ่ายๆนะคะอ้อก็กลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าอ้อต้องไปทำความสะอาด เอาขั้วออก ขั้วออกแล้วก็ใบออกนะคะ เพราะว่าต้องทำให้มันสะอาดค่ะ ตลาดเขาถึงจะรองรับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะคะว่าเขาจะดกไหมแต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ดกนะคะยังเขียวอยู่ เรามาทางนี้กันเลยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะทุกคนคะดำปีเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่เขาก็ยังมีสุกมั่งไม่สุกมั่งนะคะ ได้แล้วนะคะ ปีนี้ นี่ค่ะ ถ้าเขาสุกนี่จะเก็บสนุกเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคะโคตรสุดยอดเลยค่ะ ดกมากๆ ให้ทุกคนได้เข้า ใครที่หาป่า ยังไม่รู้ป่า ก็ให้ถามแฟนนะคะ ป่าซัวในภาษาฟินแลนด์นะคะ อยู่ตรงไหน ให้แฟนไปสำรวจให้ค่ะ เราจะได้เก็บตรงที่เยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ดกมากๆเลยค่ะปีนี้ หลังจาก ที่ไม่ได้เก็บมานานนะคะ ป่านี้ โอ้ ตกหลุม นี่ค่ะ นี่ค่ะลำต้นเขานะคะ ดกจริงๆเลยนะทุกคนนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ป่าเขามีเจ้าของนะคะ แต่เราสามารถเก็บได้ทุกป่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนฟินนะคะ สามารถเข้ามาเก็บได้ค่ะ เจ้าของเขาไม่ห่วงนะคะ แต่ว่า <laughs> จะมี คนไทยเนี่ยค่ะหวงกันเองค่ะ ออก็พูดเกริ่นไป ในคลิปนึงแล้วนะคะ ว่าทำไมเขาถึงหวง เพราะว่าบลูเบอรี่มันออก ไม่ เยอะทุกปีค่ะ ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาหลังก็ อดนะคะ นี่ค่ะ อ้อเคยเก็บได้ วันละ5ถังค่ะ นี่ค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่ง ออจะเข้ามาดูนะคะ ออเดอร์ออเข้ามาแล้วค่ะ แต่ว่า ยังบอกลูกค้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าออยังไม่ได้สำรวจป่า วันนี้รู้แล้วค่ะว่า เขายังไม่สุก ถ้าเขายังไม่สุกเต็มที่เขาจะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อค่ะ ออเจอแฟนค่ะ ออกับแฟนมาสำรวจ คนละทางนะคะ แกเห็นอ้อแล้วค่ะ มีโน้มกิ่งไม้ลงหักนะคะ เพราะจะรู้ว่า เราต้องมาแถบนี้ ทำเครื่องหมายไว้นะคะ Onko paljon musikoita?
Jonkun verran on.
Onko paljon musikoita?
Poimiakin tuossa.
Ihmisiä?
Suomi-mies.
Oho. Pari.
On tuolla aika paljon.
Joo, kyllä.
Ei vielä.
Tämä paljon. Musta. Paljon. Ei vielä kypsä.
Ei kypsä, niin.
ตรงนี้ยังไม่สุกนะคะบอกแก แกบอกว่ามี คนฟินเก็บ
Se voi yksi poimia.
Ihan hyvä, jos täällä ei kaikkia poimitaan.
คลิปนี้เราก็ ขอจบกันเลยนะคะ สำรวจเอาบลูเบอร์รี่ ป่ามาให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ